คลัตช์เดิมพี่ลองกำดูเลยนี่ตัวเดิมระยะคลัตช์เดิม
อ่า
นี่ตัวเดิมระยะคลัตช์เดิม
อ่า
อันนี้เวอร์ชันแรก
มีกี่เวอร์ชันครับเนี่ย
สอง นี่เวอร์ชันแรก
โอ้ดีขึ้นเยอะเลย
อ่ะ
ดีขึ้นเหนือเก่าเยอะเลย
พี่ลองกำเลยอันนี้เวอร์ชันแรกอันนี้เวอร์ชันแรกนะ
ดีกว่าดีกว่าเก่าเยอะเลย
เยอะ
ดีกว่าเก่าเยอะเลย
เอาความจริงนะ
เยอะไหม
ความจริงจริง
จริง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 เพราะตะกี้กำค่อนข้างเยอะ
เยอะกว่าเดิมเยอะไหม
ใช่
อืม
ครั้งแรกอ่ะ
อันนี้ไม่ค่อยออกแรง
เออนี่ไม่ต้องออกแรงเลยอ่ะ
ไม่คิดว่ามันเยอะกว่ามันลดลงนิ่มกว่าเดิมเยอะไหม
ลดลงนิ่มกว่า
เยอะเลย
อันนี้เวอร์ชันแรกอ่ะ
นี่เวอร์ชันแรก
เดี๋ยวเจอเวอร์ชันสอง
นี่นิ่มกว่านี้อีกเหรอ
ก็กำลังวิจัยอยู่แต่ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่า
ถ้าลื่นเบาหวิวเลยเนี่ย ตอนนี้มันกึดกึดอยู่แต่ถ้าเบาถ้าไม่กึดนะ
ใช่ ก็กำลังแก้อยู่
ถ้าไม่กึดนะเบาเลยเนี่ยเออ
กำลังแก้แบบ
เออใช่ครับ
ถ้าไม่กึดถ้าไม่ติดกึดกึดนะเบาโหวงเลยเนี่ย
ติดอะไรอ่ะ
ไม่มัน
ยังทดสอบอยู่หน้าสัมผัสมัน
วัดหน้าสัมผัส
เออ
มันแคบไปแล้วผมไปกำลังไอ้นี่อยู่
เออ นี่ถ้าไม่ติดกึดกึดนะเบาโหวงเลยเนี่ย
ใช่
ใช่เบาสุด
เนี่ยเบาเลย
นิ้วเดียวเลย
ของเดิมใช่ไหมแล้วก็เวอร์ชันแรก
นี่อันนี้เวอร์ชันสอง
เวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันสองเป็นไง
สองนุ่มกว่า
อันนี้นุ่มกว่าถ้าไม่ติดกึดกึดนะ
อืม
ถ้าสมบูรณ์นะถือว่าโหวงเลยเนี่ย เบาเหมือนเบาโซนิกเบาตอนเนี้ย
พูดมันเล่นไป
จริงๆ จ่าเดินไปกำ
แล้ว
ไปกรรม
เดินไปกำแล้วอย่าพูดถึงไอ้กึดกึดนี่นะ
อืม
แล้วชินไปกำ
อันนั้นมันติดอยู่
ชินไปกำโซนิก เออให้เห็นเลยไปกำโซนิกเลย เออ เห็นไหม ไอ้นี่เบากว่า
พูดเล่นไป
นี่เบากว่า นี่เบากว่าถ้าสมบูรณ์แล้วนะคือถ้าไม่มีกึดกึดนะ
เพราะว่ากำลังไงนั่นกำลังแก้แบบแก้สเปคมันใหม่นิดนึงให้มันกินให้มันเข้าไปลึกอีกนิดนึงเพราะว่ามันตอนนี้มัน12
โอ้โหเนี่ย อ่า
มิลกว่าใช่ไหมมันไอหน้ามันอ่ะ
อ่า
ไอ ช่วงหน้ามันเนี่ยมันมาชิดไอตรงขอบฝาเยอะไปมันก็เลยนิดนึง
อ่า อืมอืม
กึกกึก
อ่ามัน
ก็เลยต้องอาศัยไอก็เลยต้องลองกำบ่อยๆก่อน
ถือว่าเบามากเลยเนี่ย เหมือนที่จ่าชินชอบพูดใน YouTube อ่ะว่าอะไรนะเบากว่าโซนิกชอบ
ไม่คือผมอ่ะคือผมเป็นคน
เทโซนิกผมเออผมรู้จัก
เจ้าเทโซนี
เออเทโซนิกอยู่เนี่ยเออ
เนี่ยอันเดิมเนี่ยคือถ้าไปซื้อที่ไหนเนี่ยคือมันเป็นตัวนี้อยู่แล้วคือมันนิ่มลงครึ่งหนึ่ง 50% อยู่แล้วเราก็จะว่า
นิ่มเออนิ่มจริง
นั่น นิ่มกว่านี้ได้ป่าวะ
อันนี้นะถ้าเกิดลื่นนะ
นิ่มลื่นเลยอ่ะ
ถ้าลื่นนะสบาย
นิ่มกว่าโซนิกอ่ะ เออ
เดี๋ยวเราเสร็จงานแล้วนายแบบมาใหม่นะ
ใช่กำลังแก้แบบอยู่ลอง
เฮ้ยนิ่มจริงนิ่มจริงจริงเออ Softail เอาให้นิ่มอย่างนี้นะ รออยู่ถ้านิ่มอย่างนี้เปลี่ยนเลยไม่ต้องพูดเยอะ เออถ้านิ่มอย่างเงี้ยเอาเวอร์ชันแบบนี้นี่แบบนี้เลย
อย่างเงี้ยมันขาดมันยังคิดอยู่
งงอ่ะ มันยังใหม่อยู่ก็เหมือนแบบเหมือนติดตะเข็บอะไรของมันอยู่เออเมื่อกี้
หน้ามันชิดไป
work เลยเนี่ย
หน้ามันชิดไปพอหน้ามันชิดไปมันไปโดนตรงนี้ตรงขอบฝามันนิดนึงก็เลยต้องแก้แบบอยู่ แก้ให้มันเข้าไปหน่อยนึงเพื่อมันพ้นในขอบฝามันนะ แต่มันตอนเนี้ยเหมือนตอนเนี้ยมันพอเราดึงอ่ะมันที่ตรงนี้ไปหน่อยนึง
มันจะสี
แต่มันแก้ให้มันออกไปอีกนิดนึง
นิ่มจริงเอออย่างเงี้ยดีวิ่งเข้าพระราม9ตอน5
ใช่
โมงเย็นโอเคเลยเนี่ย
แล้วเวอร์ชันแรกอะ
ไม่เมื่อย อันนี้ work เลย
เวอร์ชันแรกกับของเดิมโรงงานเลยนิ่มไหม
นิ่มนิ่มกว่าไอ้นี่กันของเงี้ยนิ่มกว่า โรงงานยังแข็งยังตึง
เอา นี่